ทีนี้ต้องมาดูกันแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะคุณชูวิทย์ก็บอกว่ามันก็มีสิ่งผิดปกติเยอะแยะอย่างเช่นกล้องที่หมวก
ครับ
ทำไมถึงคลิปหายไป
มันเป็นข้อสงสัยที่มันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ใช่ค่ะก็คือออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยทีนี้พอทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกว่ามันเป็นข้อมูลจากทางฟากฝั่งตำรวจที่บอกว่าทำไมถึงไม่เอาออกมาล่ะแล้วมันหายไปไหนล่ะจริงๆมันควรที่จะเอาออกมาเผยแพร่สู่สาธารณชนนี่
ครับ อืม อืมครับ อืม
เรื่องนี้ค่ะก็ไปถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็ออกมาบอกนะคะว่า สิ่งที่คุณชูวิทย์พูดเนี่ยไม่เป็นความจริง
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้มีการลบคลิปเกิดขึ้นค่ะแล้วก็บอกว่าถ้ามีหลักฐานจริงว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจลบคลิปเนี่ยให้เอาหลักฐานออกมายืนยัน
ครับ
และท่านก็บอกด้วยนะคะว่าถ้าไปดูเนี่ยมีการรวบรวมเข้าสำนวนไปแล้วไปดูที่กล้องวงจรปิดค่ะทางด้านหน้าสถานทูตจีนเนี่ยก็คือมีไฟล์ต้นฉบับอยู่ด้วยอยู่ทางกรุงเทพมหานคร
อืม
เพราะฉะนั้นท่านเลยบอกว่าณตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด6นาย
ครับ
ไม่ได้ปกป้องแต่ว่าเราดูตามข้อเท็จจริงนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราจะไปสั่งปกป้องเนี่ยคงไม่ได้โดนมาตรา 157 มาตรา 157 นะคะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของมาตราผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานที่ประพฤติมิชอบให้เรื่องของการละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตเนี่ยต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือว่าไม่เกินปรับไม่เกิน 20,000 บาทด้วย
157นี่คืออย่างที่รู้กันข้าราชการคือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ ใช่
แต่มันจะมีอีกหนึ่งมาตราคือเรียกรับผลประโยชน์
ค่ะ ถูกต้อง
อันนี้จะหนักกว่าครับ
ใช่ซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านพลตำรวจโททิติแสงสว่างท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็ออกมายืนยันนะคะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยทางตำรวจนครบาลเป็นต้นสังกัดค่ะฟังแบบนี้แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวนะคะตั้งแต่มีโพสต์ข้อความของเริ่มแรกเลยก็คือของดาราสาวไต้หวันสั่งการให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเร่งหาข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวมาโดยตลอดด้วยซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นตำรวจที่ตั้งด่านตรวจกระทำผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 157 ในกรณีที่ไม่ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาพกพาบุหรี่ไฟฟ้ากับดาราสาวชาวไต้หวัน
อืม
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นค่ะอันนี้ประเด็นใหญ่ที่บอกว่ามีการเรียกรับเงิน 27,000 บาทตรงนี้ท่านบอกว่ายังไม่ได้ยุติการสืบสวนนะคะหรือว่าสืบค้นหาพยานหลักฐานแต่อย่างใดคือยังไม่หยุดส่วนตัวบอกว่าไม่เคยบอกเลยค่ะว่าตำรวจเนี่ยไม่เรียกรับเงินเพราะว่าจนถึงขณะนี้แล้วผลการสืบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานที่ได้ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถบ่งชี้ได้นะคะว่าตำรวจเหล่านี้เนี่ยมีการเรียกรับเงินหรือเปล่า
ครับ อืม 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 ก็คือท่านเนี่ยสรุปว่า ท่านก็ไม่ได้ยืนยันฟันธงว่าสรุปแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยรีดเงินจริงไหมหรือว่าไม่ใช่ไม่ได้เป็นการรีดเงินเป็นการเข้าใจผิดคือไม่ได้ยืนยันทั้งสองมุมนี้
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งท่านก็บอกว่าจากการสอบปากคำตำรวจทั้งหมดเนี่ยที่ณตอนนั้นก็คืออยู่หน้าด่านทั้งหมด6นาย ก็ปฏิเสธนะคะข้อมูลในตอนนั้นนะที่บอกว่าไม่ได้เรียกรับเงินตามที่ถูกกล่าวหา
ครับ น่าจะเป็นข้อมูลวันแรกๆเลยที่เกิดเหตุ
ใช่ ค่ะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นช่วงแรกๆอย่างที่ท่านบอกพอออกมาปฏิเสธด้วยกันทั้งหมด6นายว่าไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงิน
ครับ อืมครับ
27,000 บาทแบบนี้ท่านก็เลยบอกว่าก็ ได้ฟังแต่ก็ไม่ได้เชื่อในคำให้การดังกล่าวนะคะ
อืม ครับ
ก็ยังคงให้ทางฝ่ายสืบสวนกองบังคับการสืบสวนนครบาลลงพื้นที่ไปรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม แล้วก็เร่งสั่งประสานบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย ก็คือหลักๆเลยค่ะ ดาราสาวชายไต้หวัน แล้วก็เพื่อนชายอีก 3 คนในวันนั้น
อืมครับ
มาสอบปากคำซึ่งขณะนี้เนี่ยท่านบอกว่าก็มีการติดต่อผ่านไปแล้ว แต่จนถึงณตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับกลับมา
อืม
ซึ่งทางฝั่งดาราสาวไต้หวันและเพื่อนชายเนี่ยเขาก็ไม่ได้สะดวกกลับมาที่เมืองไทยเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไต้หวันแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรท่านบอกว่าไม่เป็นไรตำรวจก็พร้อมจะเดินทางไปหาที่นู่น
ทีนี้มันก็มีประเด็นต่อก็คือประเด็นของคุณชูวิทย์ที่ออกมาโพสต์ข้อมูลนะครับมีการต้องพูดตรงๆอ่ะคือกล่าวหาว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมีคำสั่งให้ผู้บังคับการตำรวจนครบาล1และผู้กำกับสน.ห้วยขวางเนี่ย ไปลบคลิปหน้าสถานทูตลบคลิปกล้องที่ติดตัวตำรวจทิ้งเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยก็มีนักข่าวถามเหมือนกัน
ค่ะ
โดยท่านน.1นะครับท่านยืนยันว่าไม่เป็นความจริงผมไม่เคยมีความคิดเรื่องนี้เลยเพราะไม่มีใครจะมาทำผิดกฎหมายได้อีกทั้งกล้องหน้าสถานทูตเนี่ยท่านก็บอกว่าไฟล์ต้นฉบับเนี่ยอยู่ทางกรุงเทพมหานคร คือเป็นกล้องของกทมไม่ใช่กล้องของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ฝากถึงคุณชูวิทย์ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีหลักฐานก็ให้เอามามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงบุคคลอื่นๆด้วยหากมีคลิปก็ให้นำออกมาเพื่อรวบรวมเข้าสู่สำนวนคดี ส่วนตัวนะครับท่านบอกว่าผู้ส่วนตัวเนี่ยแล้วก็ทางท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาล1ไม่เคยมีความคิดลบคลิปหรือว่าจะช่วยเหลือลูกน้องที่ทำตัวไม่ดีหากมีความคิดดังกล่าววันนี้ตำรวจทั้ง6นายเองก็คงไม่โดนมาตรา157
ไม่มีครับไม่มีเลยดำเนินการเต็มที่ผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับออกก็ว่าไปตามออกดำเนินคดีต้องถูกจำคุกก็ต้องดำเนินคดีไป ไม่มีใครไปช่วยเรื่องราวเหล่านี้หรอกครับ ไม่มีใครไปปกปิดเรื่องราวเหล่านี้ครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เราปล่อยให้คนที่เป็นอย่างนี้อยู่ในองค์กร มันจะมีแต่เรื่องเสียหายนะครับก็เอาหลักฐานออกมานะครับ ถ้าว่ามองว่าผมเป็นการสั่งหรือถ้าผู้การเป็นคนไปลบก็เอาออกมานะครับ ผมจะไม่ไปมาโต้แย้งในประเด็นเหล่านี้ถ้ามีก็ออกมา แต่สำหรับผมท่านผู้การและคณะทำงานบอกว่า เราไม่เคยมีความคิดที่จะทำแบบนั้น เราทำให้ตรงไปตรงมาถ้าทำแบบนั้นวันนี้ไม่มี157นะครับ ถ้าไม่ดำเนินการเด็ดขาดวันนี้ไม่มีตำรวจโดน157ครับ
ท่านก็ออกมาชี้แจงแบบนี้แล้วนะคะ
อืมครับ
ซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยก็กล่าวขอโทษประชาชนด้วยในฐานะที่เป็นข้าราชการตำรวจและเป็นผู้บังคับบัญชาของตำรวจทั้ง 6 นาย เรื่องที่เกิดขึ้นแน่นอนว่ามันไปกระทบภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของประชาชนจนตอนนี้เนี่ยมันก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมา
อืมครับ
ว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป
คือเมื่อวานเนี่ยกระแสข่าวคือโทนข่าวเนี่ยมันเทเอียงไปที่ทางนครบาล
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยมันเทเอียงกลับไปที่ดาราสาวไต้หวันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าดูจากหลักฐานข้อมูลต่างๆเนี่ยมันเริ่มที่จะมีออกมาเพิ่มขึ้นอืม
ค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมเรื่องของการนำเสนอข่าวของเราเนี่ยก็เป็นทั้งสองฝ่ายให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายสุดท้ายแล้วข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ต้องรอในเรื่องของการสอบสวนออกมาให้ชัดเจนนะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามค่ะบอกว่าโอ้โหจริงๆเนี่ยช่วงเวลานี้เนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกำลังตกเป็นเป้าหมาย
ครับ อืม ครับ
ในการโจมตีของคุณชูวิทย์หรือเปล่าเพราะว่านี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่กรณีแรกด้วยท่านก็บอกว่าส่วนตัวไม่ขอตอบโต้ในประเด็นที่เกิดความขัดแย้งแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับสังคมแล้วก็สังคมไม่ได้อยากรับรู้ในเรื่องดังกล่าวจะขอตอบในสิ่งที่สังคมเกิดคำถามเท่านั้นซึ่งจากต้องบอกว่ากรณีของการที่คุณชูวิทย์เนี่ยได้ออกคลิปมาแล้วก็ขอโทษดาราสาวนะคะและดาราสาวไต้หวันคนนั้นเนี่ยเขาก็รีโพสต์
ครับ
ข้อความของคุณชูวิทย์แล้วก็ขอบคุณค่ะเป็นภาษาไทยแล้วก็
ครับ ขอบคุณเป็นการขอบคุณ
thank you ด้วยก็ทำให้มันเกิด อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมพอคนเราเนี่ยรู้เห็นในเรื่องของข้อมูลเหล่านี้และก็เลยไปตั้งคำถามทางฝากฝั่งของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่าสรุปสุดท้ายแล้วเรื่องจะเป็นอย่างไร
อืมครับ อืม